สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านทุกผู้ทุกคนนะครับผมแล้วก็พี่น้องที่รับชม พี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจผมนะครับ มื้อนี้พี่น้องเลิกงานมาแล้วเฮ็ดข้าวปุ้นกินครับเป็นน้ำยาปลานิล นะครับเป็นน้ำยากะทิเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเอง ผักกินน้ำมื้อนี้นี่ครับนี่เมียรังสรรค์แกะเม็ดกระถินไว้ครับ แกะเม็ดผักเกษตรไว้พี่น้องนี่ ผักนี่ก็ที่มีนี่ครับ ยังล่ะต้นหอม ต้นหอมครับโอ้ยเฮีย ต้นหอมใบสะระแหน่ แม่นบ่เธอก็เอิ้นสะระแหน่บ่เออสะระแหน่ครับแล้วก็ผักกาดหินบ้านเฮานะมันบ่มีหยังกินพี่น้องผัก นี่ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเข่งเฮานี่แหละครับพี่น้องซื้อมาสองเข่ง กะว่าคนละเข่งกับเมีย พี่น้องแซ่บๆนำกันครับ โอ้ย เป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ เป็นก้อนโคโลอยู่พี่น้อง นี่เลยครับที่เด็ดนี่ที่เด็ดพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นครับน้ำยาข้าวปุ้น เฮ็ดเองนะครับนี่น้ำยาปลานิลตัวนึง เนี่ยพี่น้อง ราดลงไปครับ อืมหอมหุยๆพี่น้องเอ้ยหอมคักหอมแน่พี่น้อง อืม แซ่บแต่ว่าบ่ทันกินแซ่บแล้ว <laughs> อิหยัง ทั้งกินทั้งอยากหัวเมียพี่น้องทั้งอยากอายเพิ่น อืม ลาไปนี้ก่อนเนาะ อืม ราดน้ำยาไปแล้วครับน้ำยากะทิ ใส่ปลาร้า ปลาร้าปลาร้าดิบบ้านเฮานี่แหละ ใส่ไปเป็นโตเลยพี่น้องปลาร้า ลุยครับพี่น้องพอหลายใหญ่ห่าง แซ่บๆครับ ผู้ใดเลิกงานเราอย่าลืมหาแนวกินเด้อ อืม อย่าใส่มือเลยพี่น้องเลย อืม กินกับผักกาดหิน อืม อืม ใบสะระแหน่พี่น้อง อืม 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 แซ่บๆพี่น้อง ขาอ่อน อืม ผักเกษตรที่จะแม่นแซ่บพี่น้อง ถือนี่ก่อนพี่น้องถือนี่ก่อน ต้นหอม พอได้หินหินจังหน่อย อืม อืม มันดีแม่จัง มันมัน เนี่ยผมมันกินออกไปแล้วครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาไว้ก่อน ป่านขอละครั้ง ใส่ข้าวจักหน่อยก่อนพี่น้อง พออยู่ท้อง กินพออยู่ท้องพี่น้อง นี่แหละกินกับน้ำยาข้าวปุ้นเนาะนี่แหละ อืม อืม แซ่บๆครับ อืม พอกินกับข้าวมันก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง อืม ผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดคลิปกินหยังก็คอมเมนต์มาเด้อครับ
บ่เขาบ่คอมเมนต์ดอก คอมเมนต์แล้วบ่
อืม แต่ว่าเป็ดพะโล้ก็ท่าก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ให้พร้อมกว่านี้ก่อนเด้อครับ หืม อืม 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 เอาละครับพี่น้องผักมะเหลือก็เอาไปกินคาบหน้าเนาะครับ จะกินให้มันเบิดเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย แน่นคักแน่นแน่ครับแต่ว่าก็แซ่บแห้งครับแซ่บแห้ง <coughs> ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อครับหาแนวอยู่แนวกิน หาแนวกินแลง คันได้เบียร์จิบแซ่บๆต่างๆก็ จัดไปพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากมารยาทในการกินบ่ดี หรือว่ามีเสียงแจ๊ปากหรือเสียงถ้วยเสียงชามมากระทบกันนะก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับผม ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม